สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์ตะวัน เลขะพัฒน์นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็ พอมีเวลาครับ มาทำ case study ของบุคคลที่น่าสนใจแล้วก็บริษัทที่น่าสนใจ ว่านอกจากฝีมือความสามารถของเขาเนี่ย เขายังมีรูปดวงแล้วก็ฮวงจุ้ยที่ดีอย่างไรนะครับ วันนี้ จะมาพูดถึง Phil Knight แล้วก็บริษัท NIKE นะครับ ทั้ง Phil Knight แล้วก็ NIKE เนี่ยต้องถือว่าเป็น คนแล้วก็บริษัทที่คู่กันจริงๆครับ เพราะว่า Phil Knight เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ ก่อสร้าง NIKE ตั้งแต่ เป็นบริษัทเล็กๆนะฮะ จนณปัจจุบันเนี่ย Phil Knight ที่เริ่มต้นจากการเป็นนักกีฬา ในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นผู้ที่ปลุกปั้น แบรนด์ NIKE เนี่ย เป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วครับ มีมูลค่าของกิจการมากกว่า 4 ล้านล้านบาท เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่ารูปดวงของเขาเป็นอย่างไร ตัวฮวงจุ้ยของบริษัท NIKE ที่เมืองพอร์ตแลนด์เนี่ยเป็นอย่างไร จึงทำให้สามารถจะสร้างความเป็นมงคล ให้กับตัวบริษัทได้มากขนาดนี้ครับ ก็ถ้าพูดถึง NIKE นะฮะ หลายๆท่านก็คงจะคิดถึง การที่เป็น บริษัทที่ผลิตตัวอุปกรณ์กีฬาชั้นนำของโลก ซึ่งอันนี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องจริง 100% ครับ แต่ในมุมมองที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเนี่ย จริงๆเนี่ย NIKE ถือว่าเป็น บริษัทที่มีนวัตกรรมครับ สามารถที่จะสร้าง innovation ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวสินค้า ของตัวรูปแบบของการบริการ ไปจนถึงเรื่องของการทำแคมเปญการตลาดต่างๆ NIKE มักจะเป็น ผู้นำนะครับ คนที่ริเริ่มอะไรใหม่ๆเสมอ จึงทำให้ เวลาที่เรามอง NIKE เนี่ย เราจะมองเป็นภาพของบริษัทที่มีความเปลี่ยนแปลง มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้คู่แข่ง ที่จะก้าวเข้ามาแข่งขันกับ NIKE เนี่ยเรียกว่าจะต้องมีการพยายามทำเรื่องพวกนี้ อย่างหนักครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าณปัจจุบันเนี่ย NIKE ก็ยังรักษาความเป็นผู้นำได้เป็นอย่างดีนะฮะสามารถที่จะชนะเบอร์ 2 เบอร์ 3 ได้อย่าง เด็ดขาดในตัวหลายๆตัวสินค้าและก็บริการครับ เรามาลองดูรูปดวงของ Phil Knight กันบ้างนะครับ เขาเกิดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ครับ ปี 1938 นะ ก็เมื่อดูตามรูปดวงเนี่ย ดวงจีนดูในระบบเรียกว่าซีเถียวนะครับ ก็จะเอา หลักปีเกิด เดือนเกิด วันเกิด แล้วก็เวลาเกิดครับ มาถอดเป็นโครงสร้างดวง จับกับวิชาที่เรียกว่าเป็นวิชาโงเ่เฮงหรือว่าห้าธาตุนะฮะ เขาจะดูที่หลักดิถีหรือว่าหลักวันเกิดครับ ว่า เขาเป็นคน ที่เป็นธาตุอะไร ซึ่ง Phil Knight เนี่ยถ้าดูหลักดิถีหรือวันเกิดราศีบนจะเป็นคนธาตุไฟนะครับ เขาเป็นธาตุไฟเล็กครับ ลองดูตัวหนังสือจีนที่เขียนเนี่ย เขียนเหมือนกับเป็นตัวโคมไฟเล็กๆ มีมือจับนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็นตัวไฟเต็งหรือเต็งลังเนี่ยแหละครับ คนที่ดวงดิถีหรือว่าวันเกิดเป็นพลังธาตุไฟนะครับ โดยเฉพาะไฟเล็กเนี่ย จะถือว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ มีความคิดที่โดดเด่น ไม่เหมือนใครฮะ เหมือนกับไฟที่สุกสว่างขึ้นมา ในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะทำงานในสภาพวิกฤต สภาพกดดันหรือสภาพแข่งขันได้ดีครับ เพราะว่าไฟเล็กเนี่ยเวลาที่เราจะใช้ ต้องใช้ตอนที่มันเกิดสภาพวิกฤตเสมอ เช่นเราหิว เราก็ต้องจุดเตาไฟขึ้นมาใช่ไหมครับ เวลาเกิดความมืดขึ้นมาก็ต้องใช้แสงไฟหรือว่าใช้ไฟฉายส่องทาง ฉะนั้นในสถานการณ์ที่ยิ่งวิกฤต ยิ่งแข่งขัน คนที่เป็นธาตุไฟเล็กครับจะสามารถทำได้ดี จุดที่เด่นในดวงของ Phil Knight เขาเป็นคนธาตุไฟเล็กก็จริงครับ แต่ว่า ทั้งปีเกิด ก็เป็นปีขานนะครับ ที่เป็นนักกษัตริย์ธาตุไม้ เดือนเกิด ก็เป็นเดือนขาน ที่เป็นนักกษัตริย์ธาตุไม้นะครับ ถ้าดูในดวงจีนเนี่ยก็เรียกว่าจะนับได้ว่ามีไม้ถึง3ตัวครับ เข้ามาหล่อเลี้ยงธาตุไฟที่เป็นหลักวันเกิดของเขา ซึ่งไม้เนี่ยมองได้2อย่างครับ เมื่อเทียบกับธาตุไฟ ไม้เนี่ยหมายถึงเรื่องของความตั้งใจ เอาจริงเอาจังไม่ยอมแพ้ครับ ฉะนั้น Phil Knight เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร เขาจะตั้งใจทำเต็มที่ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคครับ และนอกจากนั้นครับธาตุไม้ยังหมายถึงเรื่องของสติปัญญาครับ ไม้ก่อเกิดไฟสติปัญญาสร้างคนให้เป็นคนนะครับ ฉะนั้น Phil Knight เนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าฉลาดหลักแหลมครับ แล้วก็มีแนวคิดที่เฉียบคมเอามาใช้ในการพัฒนาตัวบริษัท ตัวสินค้าตัวบริการได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งดวงนี้เรียกว่าถึงเป็นธาตุไฟเล็ก แต่ว่าพลังของธาตุไฟหรือดิถีมีกำลังแข็งแรงฮะเพราะว่าไม้3ตัวไฟ1ตัวรวมกันเป็น4ตัวนะครับ เรียกว่ามีเกินครึ่งของดวง จึงต้องมองธาตุปรับดวงเป็นธาตุในกลุ่มโชคลาภครับ ธาตุโชคลาภของไฟนั่นก็คือธาตุทอง เพราะว่าไฟต้องไปเผาทองเป็นโชคครับ จึงถือว่าธาตุทองเป็นธาตุที่ให้คุณที่สุด ในดวงของ Phil Knight นะครับ และรองมาก็จะเป็นธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุถ่ายเท เป็นเรื่องของความขยันขันแข็งครับ ดินก่อเกิดทอง ความขยันขันแข็งก็ทำให้เกิดโชคลาภครับ ซึ่งเมื่อทองคือโชคลาภก็ต้องถือว่า ตัวธุรกิจที่ Phil Knight ทำเนี่ยต้องถือว่าเข้ากับดวงมากๆครับ เพราะอะไรครับ อุปกรณ์การกีฬา กีฬาเกือบทุกชนิดครับ ใช้เรื่องของความรวดเร็ว การแข่งขัน ที่ต้องใช้ความเร็ว หรือบางทีต้องมีความรุนแรงใช้ร่างกายที่กำยำนะครับ ซึ่งพวกนี้ หมายถึง รูปแบบของพลังธาตุแบบธาตุทองครับ มากไปกว่านั้นนะครับ กีฬาหลายชนิดครับก็ต้องใช้ตัวอุปกรณ์ที่เป็นลูกบอลกลมๆ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล หรือเบสบอลครับ ซึ่งรูปทรงกลมเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปทรงของธาตุทองครับ จึงถือว่าตัวธุรกิจอุปกรณ์กีฬาเนี่ยต้องถือได้ว่าเข้ากับดวงของเขามากๆ และนอกจากนั้นนะครับ การที่เขาใช้เรื่องของ innovation หรือว่าเทคโนโลยีเข้ามาจับกับตัวสินค้าบริการหรือแคมเปญการตลาดเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นรูปแบบการทำธุรกิจแบบใช้พลังธาตุทองเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นต้องถือว่าการตั้งต้นวิธีคิดการทำธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นมงคลมากๆครับ คราวนี้ลองมาดูครับ เขาจะมีการถอดรูปดวง เป็นระบบแต่ละพลังในรอบ 10 ปีนะฮะ เรียกว่าเป็น luck pillar หรือว่าเรียกว่าอุ่มก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ละช่วงพลังของ Phil Knight เนี่ยต้องถือว่าดีมากๆครับ ถ้าพอจำเทปที่แล้วที่เราพูดถึง เรื่องของเจฟเบซอสได้นะครับ ลักษณะก็เช่นเดียวกันครับ คือมีพลังที่เข้ามาเติมในแต่ละช่วง 10 ปีที่ดีมากๆครับ ตอนช่วง ปีคศ 1970 ถึง 1980 นะครับ ก็เป็นช่วงที่ Phil Knight เนี่ยเริ่มตั้งบริษัท Nike นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องถือว่าเขาเนี่ยเกิดปัญหา กับตัวซัพพลายเออร์ที่จะส่ง สินค้ามาขายกับเขาก่อน เขาก็เลยตัดสินใจที่จะผลิตรองเท้าเองครับ ถือว่าเริ่มในช่วงเวลาที่เป็นธาตุดิน เป็นช่วงเวลาที่เป็นมงคลกับเขาพอดีครับธาตุถ่ายเทเข้ามาสำหรับคนธาตุไฟก็คือการริเริ่มกิจการการงานการค้าใหม่ๆ หลังจากนั้นครับในช่วงปี 1980 จนถึงปี 1990 ครับ ตัวอุ่งตัวนี้นะครับถือว่ามีพลังธาตุดินที่แข็งแกร่งครับ ซึ่ง ในช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ ตัว Nike เนี่ยได้เริ่มทำแคมเปญกับนักกีฬา เอานักกีฬามาเป็น เรียกว่านอกจากจะเป็นตัว endorsement ก็ยังเอามาเป็นการทำแบรนด์ของตัวสินค้าเลยนะครับซึ่งถือว่านี้แปลกใหม่มากๆเขาได้ทำกับไมเคิลจอร์แดนครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจอร์แดนเนี่ยจะเป็น rookie เพิ่ง เข้ามาเล่น NBA ในปีแรกนะครับแต่ว่า Phil Knight เนี่ยเรียกว่า แหลมคมครับ มีความคิดสร้างสรรค์เขารู้ว่าจอร์แดนมีโอกาสเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ เขายอมจ่าย เรียกว่าค่าจ้างให้จอร์แดนเนี่ยมากกว่าที่ Adidas จ่ายนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำให้จอร์แดนเนี่ยเข้ามาเป็นตำนานให้กับทั้งตัว Nike แล้วก็เป็นตำนานของ NBA ได้ครับ และเช่นเดียวกันครับในช่วงนี้เขาก็มีการออกแคมเปญที่ถือว่าเป็นแคมเปญที่ เป็นอมตะแคมเปญหนึ่งของการทำการตลาดในยุคปัจจุบันเลยนะครับก็คือแคมเปญ Just Do It ครับ ถัดมาครับอันนี้เรียกว่ามีตัว อุ่งเนี่ยเข้ามาต่อเนื่องกันถึง2อุ่งก็คือในช่วง ปี 1990 นะครับ มาจนถึง ปี 2010 สองอุ่งนี้นะครับกินเวลา 20 ปี มีพลังธาตุทองเข้ามาทั้งหมดเลยครับ เรียกว่าเป็นโชคลาภที่แข็งแรงมากๆในดวงของเขาครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญครับ Nike ทำแคมเปญการตลาด ออกตัวสินค้าที่มี innovation อย่างมากมายครับจนสามารถจะสร้างยอดขายเติบโต จาก 3,000 ล้านเหรียญนะครับขึ้นไปเป็น 20,000 ล้านเหรียญ US ดอลลาร์ต่อปีได้ครับเรียกว่าในช่วงที่มีพลังโชคลาภ เข้ามาที่ดวงของ Phil Knight มากๆเขาก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงเอากลับเข้ามา บริหารกิจการการค้าสร้างแนวคิดการทำธุรกิจที่ดีจนทำให้ Nike เติบโตได้มากๆครับ ซึ่งอันนี้ต้องถือว่าเขาเป็นคนที่ลูกดวงดีจริงๆครับพอผนวกเข้ากับความสามารถของการทำธุรกิจ จึงทำให้เจริญรุ่งเรืองมากๆครับ ซึ่งต้องถือว่า Phil Knight มาไกลนะครับ เพราะว่า เขา เรียนจบ ที่โอเรกอนนะครับ แล้วก็ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็เรียกว่าได้เป็น นักข่าวนะครับ แล้วก็ยังเป็นนักวิ่ง ของมหาวิทยาลัยไปด้วย ซึ่งในช่วงนั้นเขาก็วิ่งได้ระดับหนึ่งครับ ไม่ได้โดดเด่นมาก แล้วก็ไปเรียน ในระดับปริญญาโทที่สแตนฟอร์ดนะครับ ที่นี่ก็สร้างนักธุรกิจเก่งๆเยอะครับ เขาก็เริ่มมีแนวคิดในการที่อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง และด้วยความที่ได้เป็นนักวิ่งมาก่อนครับ เขาก็สนใจในธุรกิจ ของการทำตัวรองเท้ากีฬานะฮะ แล้วก็เขาก็เป็นคนช่างค้นหาครับ ได้ไปพบกับรองเท้าวิ่งที่ชื่อโอนิซุกะไทเกอร์แล้วก็ประทับใจ กับรองเท้าที่มีคุณภาพดี แล้วก็สมัยนั้นนะครับ ญี่ปุ่นก็เรียกว่า เป็นประเทศที่เพิ่งที่จะ ฟื้นคืนมาจากการทำสงครามโลกได้ ก็ทำให้สามารถจะผลิตสินค้าได้ในราคาถูกครับ ก็เรียกว่า ตัว Phil Knight เนี่ยก็ได้ตัวสินค้าคุณภาพดี แล้วก็ราคาถูกมาขาย นะครับเขาก็มีหุ้นส่วนเนี่ยชื่อบิลโบเวอร์แมนซึ่งในสมัยก่อนตอนที่เขาเรียนที่โอเรกอน โบเวอร์แมนนะครับก็เป็นคนที่เรียกว่าเป็นโค้ชในการสอนให้กับเขาเองครับ ตอนแรกเนี่ยเขาเอารองเท้ามาให้โบเวอร์แมนดูว่ารองเท้าคู่นี้ดีไหม โบเวอร์แมนบอกว่าโอ้ เรียกว่า ไม่ขอที่จะมา consult เรื่องรองเท้าครับขอหุ้นด้วยเลยครับ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Blue Ribbon Sports ขึ้นมา เงินเริ่มต้นของการตั้งบริษัทนี้เพียงแค่500 US ดอลลาร์นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ผ่านมาเกือบ 60 ปีครับ มูลค่าของ Nike อยู่ที่ 130,000 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นผลตอบแทนทบต้น จากเงิน 500 US ดอลลาร์เนี่ย จะอยู่ที่ 41% ครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าโตมากๆครับ แม้กระทั่งเทียบกับตำนานในการลงทุนอย่างบัฟเฟตต์ที่ลงทุนผ่านบริษัท Berkshire Hathaway ก็ยังทำได้อยู่ที่ประมาณ 20% ครับ ดังนั้นต้องถือว่าในเชิงของการทำธุรกิจเนี่ย Phil Knight เนี่ย ไม่แพ้ใครจริงๆครับ ถือว่ามีความสามารถมากๆ แล้วก็มีลูกดวงที่ส่งเสริมมากๆครับ แต่จุดเปลี่ยนครับ ตอนที่ Blue Ribbon ทำธุรกิจแรกๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของอนิซึกะ ยังไม่คิดที่จะผลิตสินค้าในแบรนด์ตัวเองครับ มีปัญหากันครับ จึงทำให้ Phil Knight แล้วก็ Bowerman เนี่ย เริ่มคิดที่จะผลิตรองเท้าเป็นของตัวเองครับ แล้วก็ทั้ง Phil Knight ทั้ง Bowerman เนี่ยก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ จึงทำให้เขาสามารถจะเอา ความคิดของเขาเนี่ยมาทำรองเท้าที่มีรูปแบบใหม่ๆได้นะครับ แล้วก็ในปี 1971 นี้เองครับ ก็ได้เปลี่ยนชื่อจาก Blue Ribbon เนี่ยมาเป็น Nike ครับ ซึ่ง Nike เนี่ย จะมีความหมายว่าเป็นเทพธิดาแห่งชัยชนะ และก็ได้มีการออกแบบโลโก้ในตำนานนะครับ เขาเรียกโลโก้นี้ว่า Swoosh ครับ เราก็จะจดจำได้ในรูปแบบของตัว โค้งที่เหมือนกับเป็นเครื่องหมายถูก ความโค้งเนี่ยนะครับ มีความเป็นธาตุทองครับ ซึ่งถือว่าเสริมดวงของ Phil Knight แล้วก็เสริมตัวธุรกิจของ Nike มากๆครับ ค่าจ้างนี่ถูกมากนะครับ แค่ 35 ดอลลาร์เท่านั้น แล้วก็ใช้แคโรลีนเดวิสันซึ่งเป็น เพียงแค่ graphic designer ที่กำลังเรียนอยู่นะครับ แล้วก็มาช่วยงานใน Nike ครับ แต่โลโก้นี้ครับเรียกว่าเสริม Nike แล้วก็เสริม Phil Knight มากๆ จนกระทั่งว่า Nike เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงครับ ในปี 1983 นะครับ Phil Knight เนี่ยให้มูลหุ้นมูลค่า เทียบแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาทครับ ให้กับตัวเดวิสันเพื่อเป็นการตอบแทนครับ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงนะครับ เรียกว่าสามารถที่จะซื้อใจคนได้ครับ แล้วก็ Nike ก็ เข้าเป็นบริษัทมหาชน เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 1980 นะครับ วันเปิดตัวมูลค่าหุ้นเนี่ยอยู่แค่เพียง 0.17 ดอลลาร์นะครับ ปัจจุบันครับหุ้น Nike เติบโต ไปสู่ 100 ดอลลาร์ครับ ต้องถือว่าเติบโตมากๆครับ อันนี้ไม่นับรวมว่ามีการแตกพายหลายรอบนะครับ ยอดขายก็ไม่ธรรมดาครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 40,000 ล้าน US ดอลลาร์ต่อปีครับ แล้วก็เทียบแล้วเนี่ยเรียกว่าเอาชนะคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็น Adidas ซึ่งเป็นอันดับ 2 หรือว่า Puma ที่เป็นอันดับ 3 ได้อย่างขาดลอยนะครับ จุดเปลี่ยนก็คือการเซ็นสัญญากับ MJ หรือว่า Michael Jordan ในปี 1984 ครับ ต้องถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์รองเท้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ การเซ็นสัญญาครั้งนั้นเนี่ยทำให้เกิดรองเท้าที่ชื่อรุ่นว่า Air Jordan ซึ่งณปัจจุบันต้องถือว่าเป็นแบรนด์หลักของ Nike ครับ เพราะว่าเทียบมาเนี่ยเป็นยอดขาย ประมาณ 10% ต่อปีให้กับ Nike นะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องถือว่าทั้ง Nike ทั้ง Phil Knight ทั้ง Air Jordan ต้องถือว่าเป็นตำนานอย่างแท้จริงครับ หลังจากนั้นแนวคิดในการที่ใช้นักกีฬามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เจ้าของแบรนด์ก็ถูกใช้กับนักกีฬาที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นโคบี้ไบรอันนะครับเลบรอนเจมส์ เฟเดอเรอร์ ไทเกอร์วูดหรือลาฟานะครับ ทุกคนก็เรียกว่าเข้ามาเป็น แบรนด์พรีเซนเตอร์ให้กับ Nike ครับ และปี 1984 ครับ ก็ได้เริ่มมีการทำแคมเปญการตลาด Just Do It ครับ ก็เรียกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ที่ช่วยทำให้ Nike เนี่ยเจริญเติบโตได้มากๆครับ เป็นแคมเปญที่กินใจคนมากๆครับ ปัจจุบันครับ Nike ก็ไม่ได้ทำแค่ตัวสินค้าครับ เริ่มที่จะเข้าไปทำตัวบริการ แล้วก็สร้างกับประสบการณ์ให้กับทาง ตัวผู้ใช้สินค้าแล้วก็บริการนะครับ เรียกว่า สร้างความสนิทสนมกับตัวลูกค้าให้ตัวแบรนด์เนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้นครับ Phil Knight ครับก็วางมือจาก Nike ในปี 2004 นะครับ แล้วก็นั่งเป็นประธานบริหาร หลังจากนั้นครับในปี 2016 ครับ ก็อายุเยอะมากแล้ว ก็ออกมาจาก Nike ถาวรนะครับ แล้วก็มาใช้ชีวิตกับครอบครัวครับ คราวนี้เราลองมาดูฮวงจุ้ยของ Nike กันบ้างนะครับ เราจะไปที่สำนักงานใหญ่ของเขา อยู่ที่เมืองบีเวอร์ตันในรัฐโอเรกอนนะครับ ก็ต้องถือว่า เป็นลักษณะของฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลมากๆครับ ตึกที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อันนี้เป็นตึกที่ทางผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงนี้ ในเวิร์นี้เป็นเวิร์ที่ใหญ่มากๆนะครับ แต่ว่าตัวตึกที่เราเอาภาพมาให้ดูจะเป็นตึกที่ผู้บริหารสำคัญเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ ตึกเนี่ยโอบล้อมทะเลสาบด้านหน้า ซึ่งทะเลสาบเนี้ย จะเป็นจุดที่สะสมพลังครับ แล้วก็ไม่ว่าจะมองจากตึกไหน ทะเลสาบนี้ก็หันในองศาทิศทางที่ดี เป็นพลังโชคลาภของยุคนะครับ จึงทำให้เขาเรียกว่ามี ลานโล่งที่ช่วยสะสมพลังครับ ในขณะเดียวกันถ้ามองไกลออกไปก็จะมีตัวสนามบอลขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นลานโล่งที่สะสมพลังให้อีกชั้นหนึ่งครับ ลานโล่งที่สะสมพลังชั้นแรกก็หมายถึงการทำการค้าที่อยู่ภายในประเทศ อยู่ภายในทวีปเดียวกันครับ ลานโล่งที่อยู่ไกลออกไป เป็นเหม่งตึงหรือมิ่งฐานที่สะสมพลังให้อีกชั้น ก็หมายถึงการขยายสินค้าไปสู่ทางไกล จึงช่วยทำให้ไนกี้สามารถจะขยายตัวกิจการการค้า ตัวสินค้าไปได้ไกลทั่วโลกนะครับ ปัจจุบันยอดขายไนกี้ส่วนใหญ่นะครับ มาจากในเอเชียครับ อันนี้ต้องถือว่ามีฮวงจุ้ยที่เรียกว่าช่วยเสริมมากๆครับ ลักษณะของตัวอาคารที่ทำโอบล้อม ตัวทะเลสาบเนี่ยสามารถจะทำได้ดีมากๆ จึงทำให้ไนกี้เก็บโชคลาภเก็บพลังนี้ไว้สร้างความเป็นมงคลครับ ลองมาดูภาพนี้นะครับ ตัวอาคารหลักเนี่ย จะเป็นอาคารที่ผมใส่ลูกศรไว้นะครับ เวลาที่มองจากหน้าอาคารไปเนี่ย ตัวทะเลสาบอยู่ในทิศตะวันตกครับ ซึ่งทิศตะวันตกเนี่ยองศานี้จะเป็นองศาที่มีพลังโชคลาภในปัจจุบัน แล้วก็มีโชคเสริมของยุคอนาคตเข้ามาครับ เรียกว่าทำให้สามารถที่จะทำให้สินค้าปัจจุบันขายได้ดี แล้วก็มีการคิดอ่านตัวสินค้าและบริการที่ทันสมัย มีพลังในอนาคตเข้ามาเสริมเสมอครับ มากไปกว่านั้นนะครับ ตัวอาคารหลักก็สามารถจะรับพลังได้ดี ยังมีตัวอาคารย่อย ขึ้นมาโอบล้อมทั้งด้านขวามือแล้วก็ทางด้านซ้ายมือช่วยล็อกเก็บกระแสพลัง ให้โชคลาภเนี่ยเข้ามาหล่อเลี้ยงอาคารใหญ่ได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็เมื่อมองไปไกลถัดจากทะเลสาบก็จะเห็นตัวสนามกีฬานะครับ ตัวสนามกีฬาก็เป็นตัวที่ช่วยสะสมพลังของโชคลาภให้กับตัว Head Office ของ Nike ได้เช่นเดียวกันครับ เรียกว่าเหม่งตึงที่สะสมพลังทั้งสองชั้นเนี่ยเป็นจุดที่โดดเด่นมากๆครับ คราวนี้มาลองเทียบนะครับ ตัว องศานี้เนี่ยจะหันตัวอาคารเข้าสู่ทิศตะวันตกครับ ซึ่งทิศตะวันตกอันนี้มีพลังโชคลาภหรือพลังดาวแปดของยุคเข้ามาสะสมครับ แล้วก็มองถัดไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็มีพลังดาวเก้า ซึ่งเป็นพลัง โชคอันดับ2หรือว่าโชคในอนาคตเข้ามาสะสมครับ จึงทำให้ไนกี้นั้นสามารถที่จะ สร้างสินค้าและบริการได้อย่างต่อเนื่อง สินค้าปัจจุบันก็ยังขายดีแล้วก็สร้างตัวสินค้าบริการอนาคตเข้ามา ช่วยในการส่งเสริมตัวธุรกิจได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็เมื่อเราลองเทียบ ตัวองศาเป็น8ทิศนะครับ ตัวพลังของดาว8เนี่ยเรียกว่ากิน ตัวทะเลสาบนะครับเกือบทั้งหมดทำให้ช่วยส่งพลังเข้ามาได้แล้วก็มากไปกว่านั้นครับเมื่อมองไปไกลๆถึงตัวสนามกีฬาก็ยังกินพลังดีช่วยส่งพลังดีให้เข้ามาที่ตัว สำนักงานใหญ่ได้เต็มที่นะครับ ลองดูครับผังนี้เรียกว่าทิศหลังพิง111องศาครับหลังจะพิงทิศตะวันออกแล้วก็หน้าหันสู่ทิศตะวันตก ซึ่งมีพลังดาว8ของยุคเข้ามาครับ ในขณะเดียวกันครับก็มีพลังดาว9ซึ่งเป็นโชคลาภอันดับ2เข้ามาด้วย หรือถ้ามองเป็นรูปแบบของตัว พลัง5ธาตุทิศตะวันตกองศาย่อยนี้ก็เป็นพลังของธาตุทองครับ ซึ่งธาตุทองก็เป็นธาตุโชคลาภในดวง Phil Knight แล้วก็ธาตุทองก็ยังส่งเสริมรูปแบบของอุปกรณ์ตัวกีฬาเทคโนโลยีหรือว่าการใช้ innovation ที่เข้ามาเสริมตัว Nike เป็นอย่างมากนะครับดังนั้นจึงถือว่าองศาทิศทางก็เป็นมงคล ชัยภูมิก็เป็นมงคลครับ ลองดูทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับช่วยสะสมพลัง แล้วก็ตัวระดับของตัวอาคารเนี่ย จะต้องไม่ทำสูงจนเกินไปครับ ถ้าตัวชั้นหนึ่งของอาคารทำสูงเกินไป รับพลังไม่ได้ครับเขาเรียกยิ่งสูงพลังไม่เข้าจะยิ่งซวย เราต้องทำให้อาคารอยู่ต่ำๆ แต่น้ำต้องไม่ท่วมนะครับเขาเรียกว่ายิ่งต่ำพลังเข้าจะยิ่งรวยครับ คราวนี้ลองดูครับรูปแบบการออกแบบเนี่ยเรียกว่า มีการใช้เส้นสายที่โค้งกลม เยอะนะครับ จึงถือว่ามีพลังของธาตุทอง เข้ามาเสริม ลองดูภาพนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับตัวเส้นสายที่โค้งกลมของตัวลานจอดรถทั้งหมดอันนี้ถือว่าช่วยเสริมพลังของธาตุทองครับ ตัว อาคารหลักที่ทาง ผู้บริหารนั่งก็มีการทำโดมกลมนะครับก็เป็นพลังของธาตุทอง แล้วก็ตัวสนามฟุตบอลก็มีการตัดลวดลายที่เป็นทรงกลมก็เป็นพลังของธาตุทองครับ การใช้สีขาวก็เป็นพลังของธาตุทอง ในขณะเดียวกันครับตัวอาคารที่ไม่ได้ทำความสูงรวมของอาคารสูงจนเกินไป ก็ทำให้อาคารดูหนักแน่น ติดกับตัวพื้นดินก็มีพลังของธาตุดิน จึงถือว่ารูปลักษณ์รูปทรงของการออกแบบทั้ง Master Layout แล้วก็อาคารเนี่ย มีทั้งพลังธาตุทองกับธาตุดินที่เสริมดวงของทาง Phil Knight มากๆครับ ทั้งหมดนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่า ทั้งรูปดวงของ Phil Knight ทั้งการเดินดวง ที่ผ่านมาในระยะยาวของเขาเนี่ยถือว่าเสริมมากๆครับแล้วก็ยังมีรูปแบบของฮวงจุ้ยทั้งชัยภูมิแล้วก็องศาทิศทางที่ดีมากๆจึงผนวกกับ ความเก่งของตัว Phil Knight แล้วก็ตัวองค์กรไม่น่าแปลกใจครับ ทำให้ Nike ก้าวมาเป็น แบรนด์ที่เป็นตำนาน ไปเรียบร้อยครับ ต้องถือว่าเป็น case study ที่น่าสนใจจริงๆครับ ท้ายสุดนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะสามารถเอา case study นี้ไปประยุกต์นะครับในการที่จะปรับปรุงหรือว่าเป็นแนวคิดในการปรับปรุงฮวงจุ้ยของตัวธุรกิจของท่านให้ดีขึ้นได้ไม่มากก็น้อยครับ ก็ขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ